สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง 90 Min Channel อีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันนะครับบอลเต็งนะครับผม ก็คู่นี้นะครับผมก็จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างอิสตันบูลบูยูเซกนะครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงไปเยือนต่อด้วยราคาลูกครึ่งควบ2นะครับดีไม่ดีอาจจะไหลไป2ลูกด้วยก็ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับอิสตันบูลบูยูเซกนะครับ6เกมล่าสุดชนะ2เสมอ1แพ้3ส่วนทางฝั่งของเปแอสเชนะครับ ชนะ5แพ้1เราไปดูกันสำหรับอิสตันบูลบูยูเซกนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองนะครับ เป็นเกม ในลีกของตุรกีนะครับก็เอาชนะทางฝั่งของ อันตายาสปอร์ไป5-1นะครับถือว่า นัดล่าสุดยิงถล่มเลยทีเดียวสำหรับอิสตันบูลนะครับ ไปดูนะครับถ้าสมมุติว่าวันนี้นะครับเป็นเกมในบ้านของเขาเนี่ยสถิติเกมในบ้านของเขาชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับถือว่าโดยรวมยังถือว่าดูดีอยู่นะครับสำหรับอิสตันบูลนะครับ20 เกมแพ้เพียงแค่2เกมเท่านั้นกับการเล่นในบ้านทุกรายการนะครับก็ ถือว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะสำหรับอิสตันบูลนะครับ นัดหน้าจะต้องไปเยือนคอนยาสปอร์นะครับเกมใน ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ ไปดูทางฝั่งของทีมเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดนะครับเล่นในลีกของตัวเองนะครับเล่นในบ้านก็ชนะดิชงไป4-0นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับนัดนี้ไปเยือนนะครับเราต้องดูสถิติกับการไปเยือนนะครับเกมเยือนของเขา5เกมล่าสุดชนะ4แพ้1นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านและนอกบ้านนะครับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับถ้าได้ยิงได้ยิงเยอะเลยทีเดียวนะครับถือว่า ตัวผู้เล่นนะครับ นัดนี้ทางฝั่งของเปแอสเชดูเหนือกว่า อิสตันบูลอยู่พอสมควรนะครับ20 เกมของเปแอสเชแพ้2เกมเช่นกันเสมอ2เกมและอีก16เกมชนะนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงกับการไปเยือนนะครับ นัดหน้าทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเปแอสเชหรือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็จะไปเยือนน็องนะครับในเกมลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ ตัวผู้เล่นนะครับผม อิสตันบูลบูยูเซกนะครับก็จะมีกองหน้าอย่างเดบบาบานะครับ ก็ถ้าเทียบกับ ทางฝั่งของเปแอสเชนะครับก็มีเอ็มบัปเป้เนย์มาร์ดิมาเรียนะครับซึ่งถ้าเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วผมมองว่าเปแอสเชดูเหนือกว่าเยอะนะครับวันนี้นะครับผมมีไม่ต่ำกว่า2ลูกอย่างแน่นอนนะครับ เราไปดูตารางกันนะครับผม ทั้ง2ทีมอยู่กลุ่ม H นะครับผม เจ้าบ้านอย่างอิสตันบูลนะครับนัดแรกนะครับแพ้กับทางฝั่งของไลซิกไป0-2นะครับยังไม่มีแต้มเลยนะครับส่วนทางฝั่งของ ปารีสแซงต์แชร์แมงก็เหมือนกันนะครับยังไม่มีแต้มนะครับแพ้ให้กับแมนยูไป1-2นะครับยังไม่มีแต้มเลยนัดนี้นะครับ จะต้องแผงฤทธิ์อย่างแน่นอนสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงกับการไปเยือน นะครับในราคาที่ ต่อมานะครับต่อมาลูกครึ่งควบ2นะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับทางฝั่งของ PSG ไม่เลี้ยงแน่นอนนะครับ บอลเต็งวันนี้เต็มที่ไปเลยกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับส่วนสกอร์ สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม